พาคุณผู้ชมไปชี้เป้าเจ้าเด็ดนะคะ ตอนนี้ร้านข้าวแกงราคาถูกช่วยเหลือสังคมเนี่ยกำลังเป็นกระแสมาแรงนะคะ วันนี้ชี้เป้าไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเขาขายข้าวแกงถ้วยละสิบบาท ที่สำคัญข้าวและผักฟรีไม่อั้นค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมค่ะหนึ่งเดียวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยก็ว่าได้นะคะ ที่เขาขายกับข้าวสิบบาทเท่านั้นค่ะ แถมแจกข้าวให้ลูกค้าฟรีไปเลยไม่คิดเงินพิกัดร้านนี้อยู่ที่ร้านโอซาก้าข้าวแกงค่ะ เป็นร้านของแม่ค้าใจดี ชื่อว่านางสาวปิยนันท์ไวยวัฒน์นะคะ ที่ให้ข้อมูลกับทีมงานเรื่องดีๆทั่วไทยของเรานะคะว่า ตัวเองเปิดร้านโอซาก้าได้เกือบเจ็ดเดือนแล้วนะคะ โดยในช่วงเช้าค่ะเขาขายติ่มซำทะเลก่อน แล้วก็ในช่วงเย็นเขาขายบาร์บีคิว และเมื่อวันแม่แห่งชาติที่ผ่านมาก็ถือโอกาสเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมเปิดร้านขายข้าวแกงเพิ่มอย่างเป็นทางการในแต่ละวันนะคะ คุณปียนันท์วัยวัฒน์นี้นะคะเขาบอกว่าก็มีอาหารไว้บริการลูกค้าไม่น้อยกว่า ยี่สิบ เมนู โดยตักอาหารใส่ถ้วยวางให้ลูกค้าได้เลือกในราคาถ้วยละ สิบ บาท ส่วนข้าวกับผักฟรี รับประทานได้จนอิ่มไม่อั้นจริงๆค่ะ ส่วนลูกค้าที่มาซื้อไปทานนะคะเขาก็ขายเป็นถุงด้วยอ่ะกลับบ้านถุงละ สามสิบ บาทนะคะ แต่เขาบอกว่า สามสิบ บาทเนี่ยเขาเพิ่มปริมาณให้มากขึ้น ส่วนข้าวนี้นะคะถุงละ สิบ บาทนี่กรณีซื้อกลับบ้านนะคะ ส่วนที่มาของการเปิดร้านขายข้าวแกงถ้วยละสิบบาทนี้นะคะ คุณปียนันท์เนี่ยบอกว่า ต้องการช่วยเหลือชาวบ้านในช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัว อีกทั้งสินค้าเนี่ยก็ปรับราคาสูงขึ้น จึงเปิดร้านขายข้าวแกงถ้วยละสิบบาทขึ้นมา ตอบโจทย์ในยุคนี้จริงๆนะคะ เพราะว่าเรามีเงินเพียงหลักสิบ สิบบาท ยี่สิบบาทก็อิ่มได้แล้วค่ะ แถมข้าวกับผักแล้วก็น้ำดื่มก็ฟรีไม่คิดเงินด้วยนะคะ เห็นแบบนี้แล้วอดใจไว้ไม่อยู่จริงๆ แจกพิกัดกันเลยดีกว่า ร้านตั้งอยู่ที่ถนนศรีเกษม ถนนตัดใหม่ ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดตั้งแต่หกโมงเช้ายาวไปจนถึงบ่ายสองโมง เพียงวันละเก้าชั่วโมงของก็หมดแล้วล่ะค่ะ โอ้โห มีหลายอย่างให้เลือกเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ